ลงจอมากี่ครั้งเรตติ้งแซงทุกเรื่อง รวม ห้า ละครอิงตำนานพญานาคที่ปลุกความเชื่อบนจอให้ดังเพียงข้ามคืน อีกหนึ่งความเชื่อที่ปรากฏอยู่ในละครไทยนั้น ก็คือเรื่องราวของพญานาค โดยพญานาคในไทยนั้นมีความเชื่อจากต้นกำเนิดทางภาคอีสาน โดยผู้จัดละครหลายเรื่องก็ได้นำเอาวรรณกรรมที่แตกต่างเกี่ยวกับพญานาคหรือเขียนบทประพันธ์ที่สร้างขึ้นจากความเชื่อเรื่องนี้มารังสรรค์ให้เป็นผลงานละครที่น่าติดตามที่เกี่ยวกับพญานาคมาฝากแฟนๆที่สนใจกันเริ่มกันที่เรื่องแรกที่กำลังออนแอร์อยู่ในตอนนี้กับเรื่องนาคีที่ได้นางเอกหน้าสวยแสดงดีอย่างแต้ว ณฐพร ซึ่งเธอนั้นขึ้นเรื่องการใส่ชุดไทยอยู่แล้วยิ่งทำให้ดูลงตัวและเหมาะสมกับบทบาทของพญานาคเป็นอย่างมากโดยเรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหนุ่มเคน ภูภูมิต้องมารับบทเป็นนักศึกษาโบราณคดีที่ขุดพบรูปสลักของนาคีและต้องมนต์เสน่ห์จึงเป็นเรื่องราวต่างๆในเรื่องตามมาถัดมากับเรื่องกาสานาคาที่เรื่องนี้ถ่ายทอดความแซ่บผ่านสองนักแสดงสาวนุ่นวรนุชและแตงโม ภัทรธิดาโดยด้านสาวนุ่นมารับบทพญานาคส่วนอีกฝ่ายรับบทเป็นพญาครุฑในอดีตชาติทำให้ทั้งสองได้มาเจอกันและรักพระเอกคนเดียวกันซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นเป็นการจองเวรจองกรรมกันมาแต่ชาติปางก่อนทำให้แฟนๆติดอกติดใจกับการสู้ของเหล่านักแสดงด้านมณีพิศวาสก็ถูกใจคอละครไม่แพ้กันซึ่งเรื่องนี้นำแสดงโดยอั๋นวิทยาและศรีริต้า เจนเซ่นที่เธอต้องรับบทเป็นเจ้าอุราคาพญานาคสุดสง่างามซึ่งเธอนั้นต้องถ่ายทอดความรู้สึกฝังใจกับเรื่องราวความรักผสมกับความแค้นกระทั่งทำให้เกิดเรื่องราวลึกลับชวนค้นหาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่พิสูจน์ความสามารถของสาวริต้าได้เป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นละครที่แสดงให้เห็นถึงพลังและอำนาจแต่ต้องมีความอ่อนหวานปนอยู่ด้วยอีกหนึ่งละครจักรจักรวงวงที่นำเสนอความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอย่างเรื่องมนต์นาคราชก็นับเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจโดยคนที่แสดงนำคือเอกเอกราชและเดียดารินซึ่งนางเอกของเรื่องประเดิมละครเรื่องแรกก็ต้องมารับบทเป็นสองตัวละครทั้งดาราวดีและนินวันนามานำเสนอเรื่องราวของสองฝาแฝดที่คนหนึ่งผิวขาวและอีกคนผิวคล้ำแต่จุดสำคัญของเรื่องคือเธอนั้นมีดวงแก้วศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคราชอยู่ในร่างกายนั่นเองปิดท้ายกันที่ละครเรื่องแม่โขงซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เคยออกอากาศมาหลายปีตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีนักแสดงนำอย่างพีททองเจือและนิ้งกุลสตรีกับเรื่องราวของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงโดยมีพญานาคในตำนานของชุมชนลุ่มน้ำโขงจะคอยทำหน้าที่ปกป้องทรัพย์สมบัติของแผ่นดินผูกกับเรื่องราวความเชื่อเรื่องเวรกรรมเข้ามาให้มีความลึกลับน่าค้นหาต่างๆที่ต้องพิสูจน์